สวัสดีนักเรียนชั้น ป.สาม นะคะ พบกันอีกแล้วกับเหล่าซือปุยในวิชาภาษาจีนนะคะ โดยในสัปดาห์นี้เราจะเรียนบทที่สองเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเหล่าซือจะขึ้นบทใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าบทเรียนเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ คำศัพท์ของบทนี้มีทั้งหมดสี่ข้อเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ หนี เธอหรือคุณ เจี้ยว ชื่อว่า เรียกว่า เฉินเมอ อะไร หมิงจื่อ ชื่อ เดี๋ยวมาทบทวนบทสนทนากันด้วยนะคะ ประโยคที่ถามว่าเธอชื่ออะไรภาษาจีนพูดว่าหนีเจี้ยวเฉินเมอหมิงจื่อ หนีเจี้ยวเฉินเมอหมิงจื่อ ถ้าจะตอบว่าฉันชื่อติงติง อ่า ก็พูดว่าวอเจี้ยวติงติง ใช้ประโยคที่ว่า วอเจี้ยว แปลว่าฉันชื่อนะคะ วอเจี้ยว แปลว่าฉันชื่อ แล้วก็เติมชื่อของตัวเองนะคะ อย่างเช่นชื่อเหมยเหมยก็เป็นวอเจี้ยวเหมยเหมย ชื่อหมิงหมิงก็เป็นวอเจี้ยวหมิงหมิง แบบนี้นะคะ ต่อไปทาเจี้ยวเหมยเหมย เด็กผู้ชายเอามือชี้ไปที่เพื่อนผู้หญิง โดยแนะนำเพื่อนผู้หญิงให้คุณครูได้รู้จักใช่ไหมคะ ทาเจี้ยวเหมยเหมย แปลว่าเขาชื่อเหมยเหมย ต้องใช้เขาแล้วไม่ใช่ฉัน เพราะว่าไม่ได้แนะนำตัวเองนะคะ แนะนำเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้มีอะไรบ้าง บทเรียนของวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ นักเรียนจะเป็นการเริ่มทำแบบฝึกหัดเลย โดยหน้าที่ สิบเก้า นี้ นักเรียนเตรียมดินสอขึ้นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำพร้อมเหล่าซื้อได้เลยค่ะ หน้านี้นะคะ ให้นักเรียนฟัง แล้วเติมเครื่องหมายวรรณยุกต์ เหล่าซื้อสอนนักเรียนว่าการผันวรรณยุกต์มีทั้งหมดสี่เสียง เสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ ใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวเราซื้อพาทบทวนยกตัวอย่างเช่นคำว่าปา คำว่าป้า ถ้าเราซื้อต้องการคำว่าป้า จะเป็นเสียงไหน ปา ป๋า ป่า ป้า เป็นเสียงสี่ เราซื้อก็เติมขีดลง บนวรรณยุกต์ต่างๆ อ่ะ โดย โดยเล่มนี้นะคะ เขาจะทำเป็นตัวอักษรสีเขียวไว้ให้นักเรียนแล้ว อ่า ดูเห็นอย่างข้อหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ สีเขียวก็คือตัว I ตัว A ตัว A เพราะฉะนั้นตรงไหนที่เป็นสีเขียวนักเรียนเติมขีดพวกนี้ลงไปได้เลย เดี๋ยวเราซื้อพาทำสองข้อ ทำให้ดูก่อนสองข้อนะคะ นักเรียนต้องฟังไปด้วยนะคะ ทั้งหมดสิบสองข้อนะคะ เอามาทบทวนกันสักห้าคำก่อน อ่ะ ลองคำว่าปาก่อนสิคะ นักเรียนลองผันพร้อมเหล่าซื้อนะคะ ปา ป๋า ป๋า ป้า คำว่าจา จา จ๋า จ๋า จ้า คำว่ามี มี หมี หมี มี่ คำว่าจง จง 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 เติมขีดพวกนี้ลงไปบนอักษรตัวสีเขียวของแต่ละข้อนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ พร้อมนะคะ ข้อที่หนึ่งเราซื้อต้องการคำว่าหนี หนี หนี หนีเป็นเสียงที่เท่าไหร่ หนีเป็นเสียงที่เท่าไหร่ นักเรียนอยากรู้ว่าจะเติมอักเติมวรรณยุกต์เสียงไหน นักเรียนก็ลองผันก่อน เราซื้อสอนนักเรียนว่าถ้าเจอเสียงที่เราซื้อต้องการปุ๊บให้หยุด แล้วก็เติมลงทันที ข้อหนึ่งตัวไหนเป็นสีเขียวคะ ตัว I ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเติมขีดพวกนี้บนตัว I อ่ะ มาผันกันซิว่าอันไหนคือหนี นี่ หนี หนี เจอแล้วเห็นไหมคะ หนีเป็นเสียงที่สาม นักเรียนเติมขีดแบบนี้ลงบนตัว I ได้เลย เราซื้อสอนนักเรียนว่าถ้าเติมวรรณยุกต์บนตัว I ห้ามเห็นจุด แต่ว่าเขาพิมพ์จุดมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนเสียงแบบนี้ทับจุดลงไปได้เลยนะคะ อ่า อย่างข้อหนึ่งเห็นไหมคะ นี้เขียนทับจุดลงไปได้เลย เสียงที่สาม เมื่อกี้เราผันกันแล้วมันเป็นเสียงสามใช่ไหมอ่า เราก็เติมวรรณยุกต์เสียงที่สามลงบนตัว I ต่อไปข้อที่สอง ดูไว้ก่อนว่าอันไหนเป็นตัวอักษรสีเขียว เดี๋ยวเราจะเติมขีดบนตัวสีเขียวกัน ก็คือตัว A ใช่ไหมคะ ข้อสอง เราซื้อต้องการคำว่า how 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 เดี๋ยวลองผันกันนะคะ how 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 อ่า เสียงสามอีกแล้ว นักเรียนก็เติมเสียงที่สามลงบนตัว A แบบนี้ เห็นไหมคะ อ่า ไม่ใช่ว่าทุกข้อจะเป็นเสียงสามนะคะ เดี๋ยวนักเรียนต้องฟังเหล่าซือออกเสียง เราซื้อทำให้ดูสองข้อเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปข้อที่สามนักเรียนเติมเองเลยนะคะ ข้อที่สามเติมบนตัวสีเขียวคือตัว A อ่ะ พร้อมนะคะ ข้อสามเราซื้อต้องการเสียงใจ ใจ ใจ นักเรียนคิดว่าวรรณยุกต์เสียงไหนออกเสียงว่าใจ เริ่มผันจากเสียงที่หนึ่งคำว่าใจ ใจ แล้วเรียงไปดูสิคะ ข้อที่สามใจ เราซื้อเว้นระยะให้นิดนึงนะคะ เผื่อนักเรียนผันแล้วก็คิดอยู่ เสียงไหนคือใจ เติมเสียงนั้นลงบนตัว A ใจ ถ้าไม่ทันจริงๆนักเรียนหยุดไว้ก่อน แล้วก็ผัน แล้วค่อยไปตัวต่อไปได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ตัวสีเขียวคือตัว A เหมือนเดิม เห็นไหมคะ ข้อที่สี่ตัว A เติมบนตัว A นะคะ ข้อที่สี่เราซื้อต้องการคำว่าเจี้ยน เจี้ยน ข้อสี่เราซื้อต้องการคำว่าเจี้ยน นักเรียนว่าเจี้ยนเป็นเสียงที่เท่าไหร่ เติมเสียงนั้นลงบนตัว A ข้างบนนี้ได้เลย เจี้ยน ข้อสี่เจี้ยน ข้อห้า เติมบนตัวสีเขียวคือตัว I อ่าเติมบนตัว I อีกแล้ว เพราะฉะนั้นห้ามเห็นจุด นักเรียนขีดเสียงวรรณยุกต์ที่เราจะเติมทับจุดได้เลยนะคะ ข้อที่ห้า ตุ้ย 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 ข้อห้า เสียงไหนออกเสียงว่าตุ้ย เติมขีดลงไปได้เลย ต่อไปข้อที่หก เติมบนตัว U นะคะ ตัวสีเขียว ปู้ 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 ข้อหก ปู้ ปู้ ต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด เติมบนตัว I ห้ามเห็นจุดอีกแล้ว ข้อที่เจ็ด ชี่ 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 ข้อที่เจ็ด ชี่ ข้อที่เจ็ด ชี่ ต่อไปข้อที่แปด เติมบนตัว e นะคะ ข้อที่แปด เหมย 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 ข้อที่แปด เติมบนตัว e เสียงไหนออกเสียงว่าเหมย เหมย ต่อไปข้อที่เก้า เติมบนตัว a อีกแล้วนะคะ ข้อที่เก้า กวน กวน ข้อที่เก้า กวน กวน กวนเป็นเสียงไหนเติมบนตัว a ได้เลยนะคะ กวน ต่อไป ข้อที่สิบ เติมบนตัว i อีกแล้ว ขีดทับจุดได้เลยนะคะ ข้อที่สิบ สี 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 ข้อที่สิบ สี สี ต่อไปข้อที่สิบเอ็ด เติมบนตัว e นะคะ เซีย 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 ข้อที่สิบสองเติมบนตัว A นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เจี้ยว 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 เรียบร้อยแล้วนะคะ สิบสอง ข้อ ใครฟังไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับไปฟังแล้วเติมอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าจะเป็นการทบทวนไม่แน่ใจฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เติมก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป ต่อไปหน้าที่ยี่สิบนะคะ หน้าที่ยี่สิบ ให้นักเรียนทายว่าคนที่เอาพัดปิดหน้าอยู่นี้เขาคือใคร มีชื่ออยู่ด้วย อ่า เดี๋ยวเราซื้อบอกชื่อนะคะ ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าติงติง ติงติง ข้อสอง ผู้หญิงคนนี้ชื่อเหมยเหมย จะตรงกับคนไหนนักเรียนดูสิ ดูติงติงดูออกไหมคะ ดูจากสีเสื้อก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคนที่สามชื่อตงตง ตงตงคนไหนดูจากสีเสื้อเห็นไหมคะ นักเรียนก็เติมลงไป อ่ะ คราวนี้เขามีประโยคด้านล่าง ประโยคด้านล่างว่า วอเจี้ยว วอเจี้ยว แปลว่าฉันชื่อ ฉันชื่อ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเติมชื่อของผู้ชายคนนี้ เสื้อสีฟ้าคือคนไหนคะนักเรียน เสื้อสีฟ้าถึงเอาพัดปิดหน้าแต่เราดูเสื้อได้ใช่ไหม อ่า คนนี้นี่เอง เขาชื่อตรงๆใช่ไหมคะนักเรียน เอาชื่อเขามาใส่ลงในช่องว่างได้เลยค่ะ ฉันชื่อตรงๆแบบนี้นะคะ ต่อไปของคนที่สองและคนที่สามไม่มีคำว่าฉันชื่อเลย ไม่มีคำว่าฉันชื่อ ให้นักเรียนเขียนคำว่าวอเจี้ยวแบบนี้ ไว้ให้เขาก่อน แล้วค่อยเติมชื่อ เดี๋ยวเราซื้อทำให้ดูนะคะ นักเรียนเขียนวอเจี้ยวที่แปลว่าฉันชื่อไว้ก่อนเห็นไหมคะ วอเจี้ยว อันนี้นักเรียนเขามีให้แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าสองคนนี้ไม่มีนักเรียนก็เขียนเติมเองได้เลยวอเจี้ยว วอเจี้ยวแปลว่าฉันชื่อเห็นไหมคะ จากนั้นให้เติมชื่อของเขาเหล่านั้นลงในช่องที่เหลือด้านหลังว่าฉันชื่อจุดๆๆนะ ลองเติมชื่อให้เขาหน่อยซิว่าเขาชื่ออะไร อย่างคนที่หนึ่งเห็นไหมคะ วอเจี้ยวตรงตรง เขาชื่อตรงตรง นี่มีชื่อเขาอยู่ นักเรียนเติมชื่อเขาลงในช่องว่างนี้ได้เลย เห็นไหมคะ ต่อไปคนที่สอง นักเรียนเขียนฉันชื่อไว้แล้วใช่ไหมคะ วอเจี้ยว นักเรียนก็เติมชื่อเขา อันไหนคือเด็กผู้ชายคนนี้มีอยู่สองคนให้เลือก ก็เอาชื่อเขาคนไหนก็ได้นะคะ ที่นักเรียนคิดว่าใช่มาเติมลงตรงนี้ แล้วก็ใส่จุดด้านหลังแบบนี้ด้วยนะคะ เติมให้ครบ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนแบบฝึกหัดเล่มสีขาวค่ะ ข้อแรกที่เราซื้อสั่งในเล่มนี้วันนี้คือข้อที่สี่นะคะ อยู่ที่หน้าสิบสอง หน้าสิบสอง ให้นักเรียนดูรูปภาพ ดูรูปภาพนะคะ แล้วเลือกประโยคที่อยู่ด้านล่าง มาเติมให้ถูกต้อง เป็นการถามชื่อ อ่า อุ้ยเหมือนในบทสนทนาในหนังสือเรียนเล่มสีเขียวของเราเลย เป็นการถามชื่อ คุณครูเป็นคนถามชื่อ ใช่ไหมคะ ชื่อเด็กสองคน เด็กผู้ชายก็ตอบชื่อของเขาก่อน ส่วนเด็กผู้หญิง ไม่ได้พูดอะไรเห็นไหมคะ เป็นเด็กผู้ชายพูดหมดเลย ประโยคที่หนึ่งเขาจะแนะนำชื่อเขาก่อน แล้วก็อีกประโยคนึงเขาจะแนะนำเพื่อนให้คุณครูรู้จัก อ่ะอย่างข้อหนึ่งเนี่ยมีคำว่าวอทาเจียวเหมยเหมย แปลว่าเขาชื่อเหมยเหมย ข้อสองวอเจียวติงติง ฉันชื่อติงติง ข้อสามหนีเจียว什么名字เธอชื่ออะไรอ่านักเรียนเลือกสามประโยคนี้มาเติมลงในสามช่องนี้ นะคะ ถ้าเขียนในช่องไม่พอนะคะ ต่อด้านหลังยาวออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่เป็นไร เขียนล้นออกมาได้เลยนะคะ ถ้าไม่พอจริง นักเรียนลองเขียนตัวเล็กๆนิดนึงก่อน ถ้าไม่พอก็ต่อออกมาได้นะคะ เพราะว่ากรอบมันค่อนข้างเล็กนิดนึงอ่ะอย่างประโยคที่คุณครูถามเด็กๆว่าเธอชื่ออะไรคืออันไหน อ่ะยกตัวอย่างถ้าเป็นข้อที่สาม นักเรียนก็ เขียนภาษาจีน แล้วก็พินอินลงในช่องนี้ได้เลย เห็นไหมคะอันนี้ตัวอย่างนะคะ ต่อไปหน้าที่สิบหกหน้าสุดท้ายหน้านี้ไม่ยากเลยนะคะง่ายมากให้นักเรียนเล่นเกมโดยการหาคำศัพท์ที่โจทย์กำหนดให้ มีคำว่าหนีหาวสวัสดีแล้วก็ใจเจี้ยนแปลว่าลาก่อน เห็นไหมคะหนีห่าวก็จะเป็นสองช่องอยู่ติดกัน อ่ะเดี๋ยวเราซื้อพาหาสักหนึ่งคำก่อนนะคะแล้วก็มีใจเจี้ยนด้วยนะคะเดี๋ยวหาทีละคำคำว่าหนีห่าวก่อนว่าในกรอบนี้มีคำว่าหนีห่าวที่อยู่ติดกันกี่คำนะคะหนีห่าวกี่คำ หนีหาวเจอแล้วเห็นไหมคะเจอแล้วนักเรียนก็เอาดินสอล้อมรอบ หนีห่าวครั้งที่หนึ่ง อ่า ลองหาดูอีกสิคะเจอไหมคะหนีห่าว อ่าเราซื้อเจออีกแล้วหนีห่าวสามารถทับคำเดิมได้นะคะทับคำเดิมได้หนีห่าวครั้งที่หนึ่ง หนีห่าวครั้งที่สองเจอสองคำแล้วเจออีกไหมคะถ้าเจออีกนักเรียนก็วงกลมอีกอาจจะเป็นแนวทะแยง แบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นแนวทะแยงฝั่งนี้ก็ได้ถ้านักเรียนเจอนะคะแนวตั้งแนวนอนแนวเฉียงหรือทะแยงฝั่งซ้ายฝั่งขวาแบบนี้ได้เลย นะคะพอนักเรียนวงกลมคำว่าหนีห่าวครบแล้วลองนับดูว่าวงกลมได้กี่ครั้งสมมตินักเรียนเจอแค่นี้วงกลมได้สองครั้งก็เติมเลขสองอาราบิกลงได้เลยถ้าเจอสามครั้งก็เติมเลขสามแบบนี้นะคะ เจอกี่ครั้งก็เขียนเลขนั้นลงไปพอนักเรียนทำหนีห่าวเสร็จแล้วให้หาคำว่าใจเจี้ยน ใจกับเจี้ยนอยู่คนละช่องนะคะใจกับเจี้ยนอ่ะเราซื้อเจอแล้วหนึ่งแบบนี้เห็นไหมคะใจเจี้ยน ก็ล้อมไว้เหมือนเดิมใจเจี้ยน ถ้าเจออีกก็ล้อมล้อมไปอีกล้อมไปอีก วงกลมใจเจี้ยนให้ครบถ้าเจอใจเจี้ยนห้าคำก็เติมเลขห้าเจอสี่คำก็เติมเลขสี่ นะคะแต่ละคนอาจจะเจอไม่เหมือนกันก็ได้นักเรียนลองทำเองดูนะคะ งานวันนี้เหล่าซื้อก็มีเพียงเท่านี้นะคะ มีทั้งหมดสี่หน้านะคะ สี่หน้า มีหนึ่งหน้าที่นักเรียนต้องฟังเหล่าซื้อแล้วก็ทำพร้อมๆกันไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำงานมาส่งเหล่าซื้อให้ครบนะคะ ตอนนี้จบบทที่สองแล้ว นักเรียนคนไหนที่ยังไม่เคยส่งงานเลย จะไม่มีคะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนตรวจสอบให้เรียบร้อย บทที่หนึ่งและบทที่สองเหล่าซื้อสั่งครบทุกหน้าแล้ว นะคะ ครบทุกหน้าแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ขึ้นบทใหม่นะคะ เด็กๆ เจอกันนะคะ เจเจียน บ๊ายบาย